อันนี้คือตัวที่มีมูลค่ามากสุดในบล็อกนี้เลยนะครับ สวยสวยไม่นะแต่น่าจะแพง
สวย
ในกล่องนี้มันมีทั้ง
อุ้ย
V-Star และ VMAX เลย
เดี๋ยวอุดหูเลยเหรอน้องๆ
โอ้โหคุณ
เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย สู่500 subscribe ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ เรากลับเข้าสู่ช่อง
เอาป่ะฟิว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะการ์ดโปเกมอนกล่องใหม่กัน ที่ชื่อว่าอาเซอุส มันข้างหน้าคล้ายๆกันอะ
เราเคยปรับไอ้นี่มันหนึ่งใน ADD แล้วที่ผมก็เป็นที่เหมือนกันเวลาเดียวก้านะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแกะกันเลย
จมูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนไปดูคลิปกันเลย
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะไปแกะเราต้องเก็บโปเกมอนกูน้อยตรงนี้ออกไปก่อน ไปไหม
คนน้อย
ไปเก็บโปเกมอน ไป
ไม่
โปเกมอนตัวนี้เด้อ
ไม่มีบาย
ไป
ไม่บายไม่บาย
โปเกมอนกูไป
ไม่บายไม่บาย เดี๋ยวขอเดี๋ยวไปหาวิธีเอาโปเกมอนตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เจอกัน เร็ว
นี่ฟุกุก็มาอยู่ในนี้แล้วนะ เป็นไงบ้างกู
จะ เปิด
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ
ทาเกีย
การ์ดโปเกมอนเทาเกียร์กับเดียวก้าเป็นการ์ดโปเกมอนกล่องไม้เฮ้ย
เดียวก้า อันนี้
เนอ
กล่องไหมกล่องไหม
กล่องไม้กล่องไม้แล้วก็มีลูกๆของเราคอยอยู่ด้วย
โอเค แล้วก็มี ปุกุเป็นการจะให้เราอยู่ในนี้นะครับปุกุมองเห็นได้ปุกุเป็นดีอะไรนะปุ
ใช่ ไม่ใช่ฟูกุ โปเกมอนกุกุ
โปเกมอน โปเกมอนชื่อโปเกมอนกุกุเขามีความสามารถนะครับมองทะลุผ่านนะครับมองทะลุผ่านได้ทุกอย่างนะครับ
ใช่แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำ
เอ็กเล จำได้แล้วจำชื่อท่านและชื่อท่าเอ็กเลและตาทิพย์
เราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อนะคะผมเขาบอกห้ามแกะ ห้ามแกะค่ะ
พี่เก็บไม่ออกอ่ะ
มาเนี่ยแกะให้
สวัสดีขอบคุณ
เราต้องเห็นตรงนี้นะฮะแล้วก็ต้องดึงอย่างนี้ขึ้นปึ๊บ
โอ้ยแข็งแกร่ง เอ้ยลืมบอกกติกาการสามารถ
เดี๋ยวเราจะมาดูกฎกติกากันก่อนนะครับกฎกติกาของเราว่าใครจะดวงดีมากกว่ากันการ์ด SR HR แล้วก็ UR หรือว่า Ultra Rare เนี่ยจะนับเป็น2คะแนนส่วนการ์ด Rare ธรรมดาเช่น RR
แรง
1คะแนนและการ์ดพวกเกลือไม่นับ
และอา เรานับไหมอาเรานับไหม
ไม่นับ
ไม่นับนะ
โอเคการ์ดในกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด8ใบคะแนนรวมๆอีกถ้าใครดวงดีเนี่ยจะได้ SR 2ใบก็คือจะได้ทั้งหมด4คะแนนแต่ถ้าใครดวงซวยก็จะได้แค่2 คะแนนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะมีดวงสักแค่ไหนไปกันเลย
มันไม่ได้ยากนะ มา Let's go ไป
สู้กัน
เริ่มจากซองแรกกันเลย โอ้ซองนี้คือ SR
รู้สึกฟิน
อีฮีฮ่าฮ่าฮ่าอีกที่สองหน่อยว่าเราต้องเก็บซองอะ
โอเค เฮ้ย กาเซียนอันนี้เป็นอีบุยท่าน้ำแล้วก็การ์ดใหม่ๆหมดเลยนะครับผม
ตัวอะไร นี่อู้ ไลวนนะครับไลวน ไล
อันนี้คือการ์ดเกลือ
วนคอยเฮ้ย ไม่นับแต้มนะเฮ้ยตัวใหม่สวยมากไอตัวอะไรไม่รู้อะ อะไรครับแป๊บแป๊บโอ้
ดิล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
ผมได้หนึ่งแต้ม
เฮ้ยยัง
ผมเห็นแล้ว นี่เวลหนึ่งแต้มผมขอเลนโทล่าอะไรก็ได้ผมขอเลนโทล่าผมชอบ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ลุ้นพร้อมกัน
ห้องอะไรอ่ะ ดูดูดู
เฮ้ย
มีปะ โอเคทำมัน
เปิดไปเลย
อุ้ยสวย นับหนึ่งแต้ม
อันหนึ่งแต้มไป
นี่ฮะเอาไปดูใกล้ๆสิคุณที่ ครับ
ส่วนอันนี้คือการ์ดฟอยล์ผมธาตุพืชนี่
โอ้สุดยอดผมชอบอะไรอ่ะ
ธาตุพืช ซองที่3ไปลุ้นกัน
ตื่นอันนี้ก็ความสามารถน่าเจ๋งนะนี่บอลใหม่
มีไหมครับ
เฮ้ย
เอาจริงๆนี้ก็เป็นเจ้าตัวหมีน้อยแล้วก็เป็น
ดารุมะ
ลุ้นกันตัวอะไรปุ๊บโอเคการ์ดฟอยล์ธรรมดาอุ้ยน่ารักอาจจะราคามีราคา
นี่สวยไหมขอดูหน่อยได้ไหม วิน่ารักจัง
เป็น
ฟิตเตอร์บอลเหรออุ้ยอันนี้น่าจะดีนะนี่สวยมากเป็นแบบใหม่ไหมเราเคยเห็นแบบกลายเป็นธาตุพลังจิตได้ไง
น่าจะเป็นคูชิแบบ
แบบใหม่
Ultimate Skill Ranger
โอเคครับซองนี้เลือดแตก
ซองต่อไปซองที่4 ฟูจิ1แต้มผม0แต้ม
มา
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนักศพ อาหาร
ทหารยังไม่จบจะเพิ่งรับสู่สงคราม
ผมว่าวันนี้ผมไม่มีดวงเลยแม้แต่แบบแค่เปอร์เซ็นต์เดียวผมก็ไม่มีดวง
ไม่มีดังเหมือนกัน
ไม่มีอะไรเมื่อกี้เอาจากไปฟางนะก็เหมือนการ์ดเก่าอะเนี่ยไป
อุซากิไปเยอะเหมือนกันนะ
ซองต่อไป
หายไปนานเหมือนกันนะกับการ์ดโปเกมอนตัวอะไรไม่รู้
สัตว์ทุกชนิดแล้วมั้งเนี่ยน่าจะเปิดสวนสัตว์ได้แล้ว
อ๋อ โอ้บาคุฟุน
ไหนเอาคุณ
บาคุฟุนแบบใหม่เหรอเท่มากอันเนี้ย
โนหนึ่ง เต้าบ้างนะครับทุกคนเปิดเลยนะเพราะว่ามันเกลืออยู่แล้วเอา
แล้วก็กบปาก บาคุฟุนหล่อเท่ เป็นหนึ่งครับ
ขอยืมดวงหน่อย
ไม่ได้
มันจะเอาทุกดวง
คุณยังออกได้แค่เอ้ยแต่คุณก็ออกสองตัวได้ผมนะ
การ์ดไฟแล้วครับทุกคนไปลุ้นกัน
อ่ะ ไปแล้วเหรอ
ธาตุไฟ ธาตุเจ็บ ธาตุพืชแล้วก็
ตัวใหม่อุ้ยแต่เท่นะ
โปเกมอนธาตุมืดที่ควรจะอยู่ในเด็ก
อู้ฟื้นไป บอลลูนอุ้ยสวยจังนี่นะ
ไม่ใช่บอลลูน
นี่ครับเป็นตัวนี้ธาตุพืช อุ้ยอุ้ยวินดี้แบบใหม่อันนี้ปกติวินดี้จะเป็นธาตุไฟนะแต่นี่กลายเป็นธาตุต่อสู้ได้ไงไม่รู้
ฉลาว เกลือ
เกลือครับ
ผมเกลือมาก เอาทองเกลือว่าว่ะ
ผมภูมิใจในตัว
เป็นธาตุเรือหินที่มันเป็นเจ้าตัวนกน้อย
ธาตุ เฮ้ย ธรรมดาแน่เลย
ผมก็
เทรนเนอร์ใหม่โชว์อุ้ยอุ้ยปัจจุบันตำนานสวยมาก
อุ้ยอันนี้น่ารักมากครับแล้วก็เทรนเนอร์ใหม่
อู้ เซกิเทรนเนอร์บัฟฟลอยสวยมาก
ไม่ต้องไปดูหรอกเกลือ
โอ้โหสวยเลยอะ
Okay.
เอ้ยไม่ออกว่ะ
อุ้ยเฮ้ย เหมือนผมได้หนึ่งแต้มแล้วครับทุกคนอุ้ยอุ้ยน่ารักจิ๊บจิ๊บแน่เทรนเนอร์ก่อน
เกลือ ตื่นมาเป็นเทรนเนอร์นะครับนะจังหวะนี้นะเป็นเจ้าการ์ดตัวทรอยนะครับผมหลังจากนั้นก็ปิดจากด้วยการ์ดไป
ครอย เอ้า โอ้ ป๊าป๊า ผมมาอีกแล้วครับทุกคน โคตรสวย
02
พลังจิตอันนี้เป็นโปเกมอนในตำนานถ้าจะไม่ผิด จิราชินะครับเป็นจิราชิแบบใหม่อุ้ยได้อีกหนึ่งแต้มสองแต้มบวกไปครับ
ผมกลัว กลัว มันดูมีความสุขว่ะเขาไม่มีความสุขเลยจริงแบบ
อารมณ์ดีไง อารมณ์ดีไง อารมณ์ดีไงอารมณ์ดีอารมณ์มาแล้ว
อ้าวว่ะเจ๊หนึ่งแต้มแน่นอนแล้วว่ะแล้วตอนเนี้ย
อะไรมาแล้ว ว้าวอุ้ย
อันนี้ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็
นี่คุณไม่เอา
ธาตุน้ำต้องสู้กับธาตุ
ไฟ
ว้าว
ได้เวลาครับทุกคนอย่างน้อย เขาก็ยังตามผมไม่ตายอยู่แต้มนึง ไปต่อซองของพวกเราไม่ได้รับซองแต่น่าจะเท่ากัน นะครับผม โอเค ข้าไปรอเท ไป
ตัวผีนี่บ้าง
ขอ อาร์ตพออะไรก็ได้ขออาร์ตพอนะฮะ
ฟุกุขอดวงหน่อย รู้สึกได้ดวงมากขึ้นว่ะ
ไม่น่าใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ขอบคุณมากฟุกุฟุกุให้ดวงผม
ใช่อ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วอยาก
มาเร็ว
SR ไม่ได้ไม่อุ้ยวีแม็ก ไอ้กล่องนี้มันมีทั้งวีสตาร์และวีแม็กเลย
อุ้ย เดี๋ยวอุดหูเลยเหรอน้อง
โอ้โหคุณกีแตกจะตายนั่นไงวีแม็กแกก็บวกหนึ่งใช่ไหม
เป็น VMAX R R R ลืมบอกไป
วีแม็ก
R R ก็บวกหนึ่งเหมือนกันมี R R ด้วยใช่ผมลืมไปคู่กัน
ใช่
Okay.
ฟุกุมาติดติด
อีกแล้วเหรอ
ผมก่อนนะ ธาตุไฟธาตุไฟเขาต้องเป็นธาตุน้ำไม่ใช่
แล้วหัว
ธาตุ
วู้ คาดปากครับแต่ว่า
ลิงจักจักรักจริงๆ
โถเราคุณไม่ทันแล้วว่ะ
ตื่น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 
เขามาแล้วว่ะ
ตื่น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 ยังพลิกแล้วครับนั้นนนี่คือคน
พลังฟุกุ
พลังฟุกุเอาล่าสุดฟุกุ
แชร์แล้ว
อะไรเรายังอ๋อเกลือ
แชร์แล้ว
แช่เด็บ
เห็นทันไหม แชร์อะไรเกลือไปก่อนเกลือไปก่อนเกลือไปก่อน
แช่เด็บ เห็นทันไหม
อย่าเพิ่ง
ไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่พอนะครับอุ้ยไอ้โซดา
โอ้ยปุยมุย
นี่คือตัวที่ผมรักมากสวยมาก สวยมาก
เหมือนงานอาร์ตที่ไกล
ป้าคงดีใจมากหลังกล้องป้าดีใจมากเพราะป้าไม่ต้องซื้อให้ผมแล้ว ผมรักตัวนี้มากๆเลยทุกคนรู้ไหม
อาจจะราคาไม่รู้นะคะผมเพราะว่าไม่รู้ราคาเด็ดเลย
แต่ผมชอบ น่าจะ20 บาทแต่โอเค3 แต้มบวกไปบอกแล้วพลังฟุกุมาแล้ว
เกลือ ถ้าเป็นเกลือผมไม่ให้ดูเลยนะทุกคน เฮ้ย SR ไอ้บ้ากามมันเป็นกิ้งกองสมลังกองเก่ง ออกเกลือล่าสุดครับ
เทนเนอร์เฮ้ยเทนเนอร์ไม่ต้อง2,000เทนเนอร์2,000
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด2,000ตบหัวเลยนะ
อย่าตบอย่าตบ2,000 2,000 2,000
เฮ้ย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 เริ่มตื่นเต้น2,000เฮ้ยมือสั่นว่ะ
2,000 เฮ้ย
ทำความสะอาดให้ไหม
2,000 2 แต้ม
ขีด
5 แต้มแล้ว
5 แต้มผม3 แต้ม ผมแกะบ้าง
2,000อันนี้คือตัวที่มีมูลค่ามากสุดในบล็อกนี้เลยนะครับ
เกือบมากสุด
เกือบมากสุด
มาตอนนี้เราก็มากันครึ่งทางแล้วนะ
95 115แล้วนะครับ
จริงก็ SR แตกกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตัวอะไรอ่ะ
ตะกี้
ว้าว yes ผมได้ตัวหน้ากล่องเลยทุกคน
เขาแกะโอ้แพงกว่าอาสวุธ100นะ
คู่ละ 300 มาถึงผมก็ได้ตัวน่ารักเลยอ่ะ
เอ้ย ขอโทษนะครับ แต่ละเอ้ยแพงไหมอะตอนนี้ไม่น่าแพงมาก
ไม่น่าแพงมากแต่ก็เป็น V-Star ของแรกของโอป้าฟูจุ
การ
พลังของฟูกุเหมือนเดิมชาร์จพลัง อันนี้ดีแน่นอนฟูกุให้พลังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโปเกมอนฟูกุ เฮ้ยอย่ามาแย่งพลัง เอ็ดอาเอ็ดอา
ไม่ใช่ แต่ไม่น่า art ไม่ art ผมรู้แล้วไม่ใช่ art ไม่ใช่งาน art
ไม่ใช่อาใช่แต่ว่าผมว่าตัวนี้
ผมว่าน่าจะใช่แต่ว่า
ตึง
ไม่ใช่ art
เราจะเงียบๆกันดึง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 
สวยสวยไม่นะแต่น่าจะแพงนี่นะครับ
สวย นี่น่ารัก
แต่ไม่ใช่ art นะแต่ว่าสวยนะ
นี่มัน1 2 3 4 5 6
มี6เหมือนกันเดี๋ยวผมนับดู
นี่ครับเป็นคู่เลยนี่มาเป็นคู่ อุ้ยอ้าวหล่อเท่
6เท่ากันเฮ้ยไคลิกี้
คลิก
Okay.
ไทเลกี้เรียก
ไม่เอาไม่อยากได้ความเกลือ
โอ้โห พูดอย่างนี้
เอสเอาแล้วไง เอ้ยที่สองรอบที่สามเรากลับไปดูดิ
สวยธาตุหิน
ไม่ใช่ต่อสู้
หิน
ต่อสู้
หิน
search ใน Google ครับ
search เลยครับมันคือธาตุหินมันเป็นรูปหมัดต่อยหินอะตุ้ม
ถ้าหินมันจะเป็นรูปภูเขาแต่ตอนนี้การ์ดยังไม่มีธาตุหินนะถ้ามันการ์ตูนหนังในหินจะเป็นธาตุภูเขานะครับ
Okay.
ยากเลยหมดแล้ว
เฮ้ย
เกลือ
คิดทำไมครับ
6 ใบตอนนี้ผมได้7 คะแนนคุณก็ได้กี่ 7 คะแนน
เจ็ดเหมือนกัน
สูสีว่านั้น
เฮ้ย นี่ผมให้ความแตกต่างนะทุกคนครับ ที่ทุกคนนะครับอยากจะดูนะครับราคา 2,000 กับแค่20 บาทนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ความแตกต่างกันครับ
จริง
ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ
อย่างเรา
Okay.
เบิดเลยครับ
มีแล้วอ่ะนอนผมอาจชนะคุณได้นะคะอ่ะ
เหรอ ไม่คุณนำผมแล้วตอนนี้ถ้าคุณได้มาคุณนำผม ไม่นะ
ตื้อ ตื้อตื้อเอ้ยยัง
พันมืด
ตื้อ เว้ย
วัตเตอร์
แตกต่าง
Okay.
ผมได้แค่7 ใบอะ ผมได้แค่6 ใบเองนะเนี่ย มาแล้ว
ธาตุจิตโอเคครับถือว่าเป็นการฟอยล์ถือว่า
อ่ะ อีกหนึ่งตัวไป
very good ผมชนะ หรือเปล่าวะ มันลุ้นกัน
ไม่ใช่ไป ได้8 ใบเลย ใช่
ยัง
ใช่ใช่ขอบดำขอบดำมาแล้วอุ้ย200 400 400เลย
เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ใบครบ
ผมทำไมผมได้แค่6 ใบเองอะ
6 ใบ
<gasps> ยักษ์อะ ยักษ์อะยักษ์อะยักษ์อะ
นับจ้ะ
ให้นับได้ผมนับ
เกลือ
อยู่แล้วแหละตีผมในตอนนี้
รู้กันว่าจินจะมีไหมถ้าจินมีก็ถือว่า
อย่าเย่
โอเค
มีว่าราคาแทนไหมมีใช่ไหม ผมแพ้ครับ
ผมชนะครับดวงเราเท่ากับดวงผมดีกว่า แต่ว่าคุณการ์ดราคาแพงกว่า
ผมดีกว่า
คุณผมไม่รู้ว่าราคาของการ์ดผมราคาเท่าไหร่แต่ว่า
2,000 แต่คุณได้อาร์ตไง
คลิปนี้นะคะมันเป็นการบันเทิงและเปิดกันสนุกสนุกไม่มีเจตนาในการขิงหรือว่าดูถูกกันหรือว่าบูลลี่กัน ก็ จบคลิปกันเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้กูปิดคลิปเลย